วันนี้ประเทศไทยนะครับจะอดตายอยู่แล้วยิ่งเจอไอ้รัฐบาลเฮงซวยแบบนี้ด้วย ขอความร่วมมือเถอะครับและก็ผมขอแล้วขอขอเตือนนะครับ ไอ้พี่น้องที่มึงเสี่ยงหรือเป็นโรคโควิดแล้วมึงมาป้ายน้ำมูกน้ำลายนะมึงอย่าให้กูเห็นนะครับ นะครับ ถ้ากูเห็นแล้วมึงเอ้ยสนุกครับเพราะพวกมึงเห็นแก่ตัวมากมึงก็รู้อยู่ว่าไอ้รัฐบาลชุดนี้มันไม่มีงบประมาณมา มาดูแลมึงจนจนแม่งต้องไปใช้โรงแรมแล้วโรงแรมก็เดือดร้อนอีก โรงพยาบาลก็เดือดร้อนพระจะแม็กนะครับ ดาราหลายคนก็พยายามบริจาคแล้วบางคนที่พอมีจะกินเขาก็พยายามแจกเงินหรือว่าเป็นเจ้าของร้านทองที่ผมได้ดูคลิปหลายคลิปครับเขาก็พยายามช่วยเหลือพี่น้องคนแต่มันอาจจะช่วยไม่ได้มากแต่ก็ยังดีกว่าไม่ช่วยแต่ไอ้รัฐบาลชุดเนี้ยเคยช่วยไหมครับเพื่อนๆเคยแก้ปัญหาได้ไหม แก้ไม่ได้วันนี้พวกเราต้องมาแก้วันนี้พวกเราต้องช่วยกันแก้เองก่อนเพื่อนๆหยุดอยู่บ้านเถอะครับ นะครับ อย่าฝืนเลยเพราะวันนี้ถ้ายังฝืนต่อไปคนที่หาเช้ากินค่ำทุกอาชีพทุกสาขาเดือดร้อนหมดครับเพราะไอ้พวกรัฐบาลชุดนี้นะครับ มันสั่งผู้ว่ามันสั่งผู้ว่าทุกทุกจังหวัดหรือว่าในในอำเภอหรือว่าฝ่ายปกครองทุกจังหวัด ไปปิดเมืองเขาอย่างเงี้ยไปไปปิดอำเภอเขาอย่างเงี้ยหลายคน หลายหมู่บ้านอย่างเงี้ยเขาเดือดร้อนบางคนก็ไม่ได้เป็นเขาไปไหนไม่ได้บางคน แทบจะไม่มีข้าวกรอกหม้อแดกเลย พวกคุณเห็นใจเขาหน่อยครับไอ้คนที่เสี่ยงโรคโควิดเนี่ยขอร้องเถอะครับว่ามึงก็รู้ว่าไอ้รัฐบาลชุดเนี้ยมันเฮงซวย มันจังไรมันโกงกิน มาไม่รู้กี่หมื่นล้านแต่ไม่มีเงินมาเยียวยาทุกคน ที่เป็นเจ้าของประเทศที่เขาเสีย ที่เสียเสียภาษีให้กับมันไปครับโดยที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับเห็นไหมถ้าเราไม่มีเรื่องเกี่ยวกับเรือดำน้ำครึ่งครึ่งบกครึ่งน้ำแม่งต้องซื้อแน่นอนระหว่างที่คนไทยเขาเดือดร้อนแล้วคนไทย จะกลัวอะไรอีกครับเพื่อนๆ ต่อให้แม่งใช้กฎหมายมากดหัวเรา เราก็ต้องสู้ครับ แล้วแล้วมีสิทธิ์ด่าได้เพราะเราเป็นคนที่เพราะเราเป็นเพราะเราพวกเราเป็นเจ้านายมันไม่ใช่มันจะเป็นเจ้านายเราครับเพราะมันแดกเงินภาษีเราครับเพื่อน นะครับเวลาใครไม่จ่ายภาษีแม่งก็ยึดรถเขา ไม่ให้เขาแบบ ให้เขาเสียผลประโยชน์อ่ะ เห็นไหมพี่น้องหลายคนที่เป็นหมอนวดวันนี้ทั่วประเทศเดือดร้อนหมด บางคนออกมาออกคลิป ออกมาร้องไห้ก็ผมผมถึงบอกไงว่าพี่น้องต้องให้ความร่วมมือเขา นะครับ แล้วแล้วแล้วต้องให้ ต้องช่วยกันเพื่อนๆสแมัคครับถ้าใครไม่มีครับท่านเอานี่เลยท่านเอาเสื้อน่ะไอ้เสื้อคอกลมอ่ะปิดแม่งอย่างนี้เลยครับปิดเหมือนกับไอ้โม่งอ่ะไปเลยครับแล้วซักให้สะอาดไม่ต้องไปซื้อแม่งก็ได้เพราะไอ้รัฐบาลชุดนี้ครับเป็นคนกัดตุนตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็ต้องย้ำว่าแม่งไป ไม่เขาผลิตเจลแต่เวลาใครที่ผลิตเจลขายใครที่ขายขายเจลเยอะๆแม่งไปจับเขา นี่คือความชั่ว เห็นไหมครับ คนไทยทำได้เว้ยเพราะพอเจอไอ้เจ้าที่รัฐที่มึงไม่ได้มองเห็นหัวคนที่เขาเดือดร้อน แต่คนที่ขาย ผ้าแมสแบบนี้นะเพื่อนๆนะครับเพื่อน เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าขายนะครับรู้ไหมว่าจีนขาย ขายเท่าไหร่ สิบสี่บาทนะครับ และเจอไทยขายเท่าไหร่ไอคนที่เห็นแก่ตัวของรัฐบาลชุดนี้ครับที่มันไอ้บอยครับขายแผ่นละ สิบสองบาท แต่ พ่อค้าแม่ค้าบางคนที่เขาไปซื้อมานะครับหรือที่เขา เป็นแพร่บางคนก็ก็เอามาบริจาคให้กับประเทศไทยเลยครับ ให้กับคนไทยแล้วก็ให้กับคนในประเทศครับเพื่อนๆ ผ้าแบบนี้นะครับถ้าเรานะครับ เราซักก็ได้เพื่อนๆเราซักแล้วก็เราก็ตากผึ่งแดดก็ได้เพื่อนๆไม่ได้มาซื้อเพื่อนๆครับ นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมบอกตรงนะวันนี้เราสงสารประเทศไทย สงสารผู้ประกอบการไม่ว่าจะอยู่สูงหรืออยู่ต่ำวันนี้หรือว่าพวกคุณเป็นสลิ่มหรือเป็นเสื้อเหลืองพวกคุณก็โดนโดนผลกระทบหมด นะครับ คุณอย่ามาพูดดีกับมัน วันนี้ผมต้องออกมาพูดตั้งแต่โอเวตวันนี้เช้าแล้วเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดูบรรยากาศตอนเช้าเพื่อนๆครับแป๊บนึง โอ้โหเป็นไง มืดไม่เราท้องฟ้า วันนี้ผมนั่งอยู่ที่ระยองครับเพื่อนๆครับ ผมมาหาเพื่อนเพื่อนๆเห็นไหมครับ คนแทบไม่มีเลยเพื่อนๆไหมครับ มากับน้องหมามาดูชาดูสาวครับ นะครับ คือผมพูดไปนะครับพี่น้องจะฟังหรือไม่ฟังหรือใครก็ตามที่เห็นต่างกูมึงแย้งมานะมึงแย้งมาวันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้ทุกคนไปสมัครงานไหนวันนี้ไม่มีใครรับครับ นะครับรับอย่างเดียวยามนะครับขนาดยามยังไม่รับเลยเพื่อนๆเพราะวันนี้เขากลัวโรคโควิดกันแล้วครับ นะครับ แล้ววันนี้คนที่มีลูกเด็กเล็กเด็กน้อยซวยอีกวันนี้นมแม่งขาดอีก นะครับ นมขาดตลาดวันนี้นักท่องเที่ยวก็เดือดร้อนเพราะมึงแม่งไปสั่งไม่ให้เดินรถ นะครับปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้มันมันอยู่ที่ไอ้รัฐบาลชั่ว กูพูดแล้วกูกูของขึ้น นะครับ เพราะมึงไม่ไปปิด ถ้ามึงปิดประเทศนะป่านนี้มันจบไปแล้วไอ้ไอ้โรคโควิดแล้วเอาคนที่สุ่มสุ่มเสี่ยงอ่ะนะที่มึงดันดันทุลัง นะครับเอา เอาเขาเข้ามานะเพราะมึงเห็น เพราะมึงเห็นแต่ผลประโยชน์ของมึงไง นะครับ เห็นไหมไอ้เจ้าสัวนะครับทำอะไรก็ได้แปลของมาจากต่างประเทศก็ได้ไม่ผิดแต่ถ้าเป็นคนอื่นทำเรียบร้อยครับ ตรวจเช็คก่อนว่าของที่เข้ามาได้ยังไงแล้ว และตั้งโรงงานได้ยังไง เครื่องมือที่เข้ามาจากต่างประเทศที่จะทำเกี่ยวกับสมาร์ทอ่ะได้ ได้ผ่านได้ได้ผ่านในการเสียภาษีหรือยังนี่ เป็นเจ้าสัวไม่ผิดครับแต่ถ้าเป็นคนอื่นผิดหมดครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่นี่คือประเทศไทย นะครับวันนี้ใครก็ตามนะครับที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว ท่านจะแชร์หรือท่านจะมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์มาครับ วันนี้มันเหลืออดเพื่อนๆวันนี้ผมต้องกินข้าววันละสองมื้อวันนี้ผมพยายามเช็ดหาหางานแล้วเต็มครับ เต็มเลยคือไม่มีใครรับครับเพราะว่าโดนสั่งปิด บางที่แม่งต้องปิดตัวยาวเลยนะครับผมบอกเลยว่าต่อจากนี้ไปครับ คนที่เป็น ซี พี ในห้างบิ๊กซีห้างแมคโครนะห้างโลตัสห้างเดอะมอลล์หรือตึกคอมหรือหรือเซียร์รังสิต แม้แต่โรงหนังนะครับวันนี้ เริ่มจะเริ่มจะปลดคนออกแล้วเพื่อนๆ นะครับมีอย่างเดียวคือไอ้บิ๊กซีที่ยังเอาพนักงานไม่อยู่กับโลตัสกับไอ้ไก่เซเว่น แต่คุณหารู้ไหมว่าพวก พวกอ่าพวกพีพีพวกอ่าพวกเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารในห้างและพวกที่อยู่ใน อ่าในแมคโดนัลล์หรือว่า เค เอฟ ซี ก็ยังขายได้อยู่แต่ขายได้ไม่เยอะวันนี้ก็มีผลกระทบนะเพื่อน มีผลกระทบแล้วแล้วก็พยายามจะปลดคนออกด้วยเพื่อนๆครับ นะครับ นะครับ ถ้าไอ้ประยุทธ์นะครับผมบอกตรงนะว่า ถ้ามึงแก้ปัญหาไม่ได้มึงออกไปเถอะ อย่าให้กูต้องทน อย่าให้กูต้องรวมคนได้นะมึง นะต่อให้มึงใช้กฎหมายมากดหัวพวกกูมากดหัวกดไอ้กดไอ้กดหัวประชาชนที่เขามาด่ามึงไม่ได้คือมึงอ่ะสติแตก นะสติแตก ใครมาด่าใครจะจับเขามึงเรื่องไร้สาระเขาต้องวิจารณ์มึงได้ นะ คนที่อยู่ต่างประเทศนะคนไทยนะฟังไว้ดีนะครับว่าอีกไม่นานครับพวกท่านจะได้เห็นนะครับเกิด เกิดเกิดการอดอยากเกิดขึ้นและเกิดจลาจลแน่นอนถ้ารัฐบาลชุดนี้ยังอยู่นะครับถ้ายังไม่สามารถแก้ปัญหาโรคโควิดได้ และถ้าประชาชนที่เป็นคนไทยด้วยกันถ้ายังไม่ให้ให้ความร่วมมืออย่างที่ผมพูดไปตายครับเป็นกูนะเป็นกูนะไอ ไอพวกที่สุ่มเสี่ยงแล้วแม่งไม่ไม่ให้ความร่วมมือกับ กับเขานะเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูจะกระโดดถีบด้วยเนี่ยเนี่ยบาจากูเห็นไหมเนี่ยบาจาหรือว่าตีนกูห้านิ้วเนี่ย ไอ้นะ คือขอเถอะครับ พี่น้องประชาชน นะครับขอให้ท่านกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ขอ ขออย่างเดียวนะครับที่ผมพูดไปแล้วพูดอีกแล้วเพื่อนๆคุณก็รู้อยู่ว่ารัฐบาลชุดนี้นะครับไม่สามารถแก้ปัญหาตรงอะไรได้เลยแม้แต่ตรงจุด จะปิดแม่งอย่างเดียว นะครับ ปิดแม่งทุกสาขาปิดแม่งทุกอาชีพ แม้แต่ก่อสร้างมันเป็นงานก่อสร้าง มึงยังไม่ให้เงินเขาเลยมาสมองไหนคิด นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นักศึกษา เอางบประมาณมาอีกแล้วจะไปซื้อ iPad อีกแล้ว เห็นไหมครับไอ้พวก หาเรื่องจะเอาเงินอย่างเดียวแต่ไม่รู้หรอกว่านะครับแต่แม่งไม่เอาเงินมาเยียวยาผู้ผู้โดนผลกระทบ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมขอตรงนั้น ถ้ากูนำสู้ได้กูนำ กูด่าไม่ทุกวันแหละนะครับกูด่าทุกวันเพราะวันนี้พวกมึงทำให้ทำให้ประชาชนหาเช้ากินค่ำเดือดร้อนหมด